ก็สำหรับไฮไลท์ที่สำคัญนะคะสำหรับสิ่งที่จะคอยหนุนดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษนั้นก็คงจะหนีไม่พ้นเนาะบรรดาดวงดาวที่กำลังโคจรสถิตอยู่ในภพปุตตะนะคะที่หมายถึงสิ่งใหม่หมายถึงการเริ่มต้นและก็จะยังโคจรได้มาตรฐานที่ทั้งเข้มแข็งและโดดเด่นนะคะหนุนดวงชะตานะคะจึงส่งผลให้นะคะในช่วงต้นเดือนกลางเดือนกันยายนชาวลัคนาราศีเมษทั้งหลายคุณมีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นใหม่หรือกำลังจะได้รับโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตและก็น่าจะเป็นจังหวะเวลาที่หลายคนนะคะคุณจะได้พบกับความน่ายินดีเข้ามานะคะแต่ทีนี้เนาะเมื่อคุณได้ผ่านช่วงกลางเดือนกันยายนไปแล้วดวงดาวเหล่านั้นนะคะก็จะเคลื่อนย้ายราศีเข้าไปอยู่ในราศีกันซึ่งก็จะเป็นตำแหน่งอริในดวงชะตานะคะทำให้มันมีโอกาสที่ชาวเมษนั้นอาจจะต้องไปเจอกับศึกหนักนะคะจะต้องพบกับปัญหาใหญ่หรือว่าคนที่คุณไว้ใจเชื่อใจก็มีโอกาสจะทรยศหักหลังตั้งตัวเป็นศัตรูกับคุณก็ได้และสำหรับดวงดาวทั้งหลายนะคะที่กำลังจะเคลื่อนย้ายราศีจะส่งผลเช่นไรนะคะกับชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีเมษนั้นในเดือนกันยายนคุณก็สามารถที่จะรับชมรับฟังได้จากคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมษทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel ก็กลับมาพบกันเป็นประจำในทุกๆเดือนนะคะ มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของดวงดาว เช็คดวงชะตากันได้ที่นี่กับเรานะคะ ช่องเลขมงคล และคลิปนี้จะเป็นคลิปพยากรณ์ดวงชะตา ประจำเดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีเมษนะคะหรือหากท่านใดเนาะที่คุณไม่ทราบลัคนาของตัวเอง ไม่รู้เวลาเกิดที่แน่นอน คุณก็สามารถที่จะใช้ราศีเมษรับฟังคำพยากรณ์ได้เช่นกันนะคะ และสำหรับช anel ของแม่หมอนั้นนะคะ แม่หมอจะใช้โหราศาสตร์ไทยเป็นหลักในการพยากรณ์ดวงชะตาเนาะ และก็จะใช้ไพ่ทาโร่นะคะ มาช่วยทำนายเพิ่มเติมในช่วงท้ายคลิปนะคะ ก็เอาละค่ะชาวลัคนาราศีเมษทั้งหลายตลอดทั้งเดือนกันยายนนี้ค่ะดาวอังคารนะคะซึ่งก็เป็นดาวประจำตัวของคุณจะโคจรสถิตอยู่ในราศีมิถุนซึ่งก็เป็นตำแหน่งสหัชชะนะคะจึงส่งผลให้ชีวิตของเจ้าชะตานะคะจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเพื่อนฝูงสังคมและก็การเดินทางหรือจะเป็นจังหวะที่หลายคนเนาะชาวเมษคุณจะได้เดินทางจะได้ท่องเที่ยวในลักษณะของการที่ต้องไปเป็นหมู่เป็นคณะอยู่บ่อยๆก็ได้หลายคนนะคะก็จะได้พบเจอกับเพื่อนใหม่สังคมใหม่ๆมากขึ้นด้วยนะคะ และจุดที่แม่หมอมองว่าน่าจะโดดเด่นเฮงปังของชาวเมษนะคะโดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนแรกนั้นก็คือดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณจะยังโคจรเข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในราศีธาตุไฟค่ะและตรงนี้ก็จะหนุนนำให้ชาวเมษนะคะคุณยังมีเกณฑ์ที่ดีเกี่ยวกับการเริ่มต้นใหม่หลายคนนะคะก็อาจจะได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงเนาะในเรื่องของการงานธุรกิจมีโอกาสจะได้รับการบรรจุนะคะได้ทำงานใหม่หรือถ้าหากคุณจะไปคิดลงทุนนะคะคิดจะเปิดกิจการร้านค้าในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ก็ถือว่าจะยังเป็นโอกาสที่ดีของคุณนะคะเพราะว่าด้วยกระแสพลังงานของดาวอาทิตย์นั้นจะยังหนุนส่งให้การค้าธุรกิจของคุณจะมีความรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะดังนั้นใครที่มีแผนการนะคะมีโปรเจกต์อยากจะทำอะไรก็ตามแต่คุณจะต้องรีบลงมือทำก่อนที่ดาวอาทิตย์จะย้ายราศีเพราะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้นนะคะคือตั้งแต่ประมาณวันที่สิบเจ็ดกันยายนเป็นต้นไปดาวอาทิตย์นะคะจะโคจรเป็นอริกับดวงชะตาของคุณนะคะและก็จากนั้นนะคะสิบเก้ากันยายนดาวพุธก็จะโคจรเป็นอริอีกหนึ่งดวงและตรงนี้นี่ล่ะค่ะจะส่งผลให้ชาวเมษนะคะคุณจะต้องพบเจอกับความยากลำบากกว่าที่คุณคาดการเอาไว้เพราะถือว่านะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนนั้นจะเป็นจังหวะเวลาที่ดวงดาวจะบังคับให้คุณต้องแข่งขันต้องต่อสู้กับปัญหานะคะจะมีอุปสรรคหลายอย่างเข้ามารุมเร้าคุณดังนั้นค่ะชาวเมษการที่เรานั้นมีสตินะคะและมีจิตใจที่เข้มแข็งจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะและคุณเองก็มีโอกาสจะถูกหลอกถูกโกงนะคะจะเกิดความเสียหายจากคนที่มีอายุน้อยกว่าบางครั้งบางทีนะคะเพื่อนฝูงคนสนิทจะคิดไม่ซื่อกับคุณก็ได้เอาล่ะชาวเมษคะตั้งแต่กลางเดือนกันยายนเป็นต้นไป อย่าได้ไว้ใจทาง อย่าได้วางใจคน และถ้าหากจะต้องทำอะไรก็ตามนะคะ ก็จงอดทนนะคะ ทำด้วยสองมือและมันสมองของเราจะดีกว่า เพราะการที่เราหวังจะไปพึ่งพาคนอื่น ฝากชีวิตกับคนอื่นนะคะ กลายเป็นว่าคนที่สัญญาว่าจะช่วยเหลือคุณ ในท้ายที่สุดนั้น เขาก็จะเทและก็จะทิ้งคุณเอาดื้อๆได้และสิ่งเหล่านี้มันก็จะส่งผลต่อเครดิตชื่อเสียงที่คุณสร้างคุณสะสมมาให้ต้องเสื่อมเสียไปด้วยนะคะ แต่เอาล่ะใดๆก็ตามนะคะ สุดท้ายแล้วทุกปัญหาก็ย่อมจะมีทางออก เพราะว่าในที่สุดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะค่อยๆคลี่คลายออกไป เอาล่ะอย่างน้อยที่สุดค่ะชาวเมษในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะคะ ดาวศุกร์ก็จะโคจรหลุดพ้นจากตำแหน่งอริเป็นดวงแรกนะคะและดาวศุกร์นั้นจะมีกำลังที่เข้มแข็ง จึงส่งผลให้ในช่วงปลายๆเดือนกันยายน อย่างน้อยที่สุดค่ะ การหาเงินการหารายได้ของคุณ จะกลับมาคล่องไม้คล่องมือ จะมีเงินให้ได้หยิบจับใช้สอยอย่างไม่ลำบากกันนะคะ แต่ถ้าหากเราจะมองภาพใหญ่ภาพรวมแล้วเนาะ ก็ต้องยอมรับค่ะว่ากันยายน โดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะคุณมีเกณฑ์มีโอกาสจะต้องพบกับความกดดันและปัญหา ดังนั้นนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณ แม่หมอขอให้ชาวเมษจงอย่าได้วู่วาม พยายามประคับประคองตัวเองกันเอาไว้นะคะ และก็พอในช่วงสิ้นเดือนปลายเดือนนั้น ก็นับว่าจังหวะของความร่ำรวยนะคะ ความสุขความสมหวังจะค่อยๆเดินทางมาให้คุณได้รับจับต้องมากขึ้นนะคะ ในด้านการงานสำหรับในช่วงต้นเดือนค่ะไปจนถึงวันที่ สิบหก กันยายนนั้น แม่หมอมองว่าชาวเมษนะคะ คุณยังมีความโดดเด่นดวงดีเกี่ยวกับการเริ่มต้นนะคะ ถือว่าหลายคนก็มีโอกาสจะได้งานใหม่ หรือจะได้ไปทดลองทำอะไรใหม่ๆก็ได้ บางคนก็จะได้ไปลงทุนเปิดธุรกิจ หรือจะได้เรียนรู้ทักษะนะคะ ในการที่จะได้พัฒนาต่อยอดตัวเองบางคนก็มีโอกาสจะได้เดินทางเพราะการทำงานก็ได้ แต่ทีนี้เนาะชาวเมษถือว่าปัญหาของคุณจะเริ่มมีเข้ามาให้ต้องแก้ไขนะคะ ตั้งแต่ช่วงหลังวันที่ สิบเจ็ด กันยายนเป็นต้นไป เพราะในตอนนั้นนะคะ คุณจะมีทั้งดาวอาทิตย์ ดาวพุธ และก็ดาวศุกร์สามดวงเลยนะคะ ที่โคจรอยู่ในตำแหน่งอารีจึงส่งผลให้เจ้าชะตาจะต้องเผชิญกับความยากลำบากในการทำงานหรือว่าในการใช้ชีวิตที่มากขึ้น คนที่เป็นลูกน้องนะคะ เป็นไปได้ว่าผู้ใหญ่เจ้านายจะจับตามองคุณนะคะ และคุณจะต้องระวังนะคะ อาจจะต้องไปเจอปัญหาในเรื่องงานที่เกิดจากความไม่รอบคอบของตัวเองนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของเอกสารสัญญาก็ได้ ส่วนใครที่เป็นเจ้านายนะคะก็มีโอกาสจะไปเจอกับลูกน้องบริวารที่ไร้ประสิทธิภาพนะคะจะคอยสร้างปัญหาให้คุณต้องตามไปแก้ไขส่วนคนที่ทำธุรกิจคนค้าคนขายก็จะต้องไปเจอกับศัตรูคู่แข่งขันหรือก็เป็นไปได้เช่นกันนะว่าหุ้นส่วนหรือว่าคนที่เคยทำธุรกิจร่วมกันมาจะแยกตัวออกไปแล้วกลับมาเป็นคู่แข่งกลับมาแย่งลูกค้าของคุณก็ได้ค่ะเอาล่ะโดยภาพรวมนะคะต้นเดือนยังไม่เท่าไหร่นะคะแต่ว่าชาวเมษนั้นจะต้องรับบททดสอบที่หนักมากในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภก่อนวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนค่ะดาวศุกร์ดาวการเงินของชาวเมษจะโคจรอ่อนกำลังนะคะแล้วก็ยังจะโคจรอยู่ในตำแหน่งอริด้วยค่ะก็ถือว่านะคะช่วงนี้เนาะการเงินการหารายได้ของคุณจะฝืดนะคะจะหืดขึ้นคอกว่าจะได้มาแต่ละบาทแต่ละสตางค์แต่ถ้าใครนะคะชาวเมษที่คุณรู้สึกว่าเงินทองยังคล่องมือนะคะยังสบายยังชิลไม่ลำบากอะไรนะคะแม่หมอแนะนำนะคะว่าคุณต้องลองเช็คดูนะว่ามีหนี้สินอะไรที่คงค้างไว้หรือเปล่านะแล้วก็จงพยายามไปเคลียร์ให้ตรงนั้นมันจบเพื่อที่จะได้ลดทอนความเสียหายของดาวศุกร์ได้นะคะหรือถ้าใครค่ะที่คุณไม่ได้มีภาระหนี้สินใดๆก็ตามตลอดเดือนกันยายนนี้อย่าได้ให้ใครยืมเงินและก็ไม่ควรไปลงทุนกับคนที่ดูไม่น่าไว้ใจเพราะมันมีโอกาสจะถูกหลอกถูกโกงได้ส่วนใครนะคะที่สถานการณ์ตอนนี้นะคะการเงินการหารายได้มันตกต่ำย่ำแย่รายรับไม่พอกับรายจ่ายยังไงก็จะต้องฝืนประคับประคองนะคะประหยัดและก็รัดเข็มขัดกันให้แน่นยังไงรอให้ดาวศุกร์ย้ายราศีก่อนนะคะในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะคะและเมื่อดาวศุกร์ได้ย้ายเข้ามาเล็งลัคนาเกิดก็จะส่งผลให้ในเรื่องของการเงินการหารายได้จะง่ายมากขึ้นหรือว่าเงินทองก้อนใดที่คุณกำลังรออยู่นั้นก็น่าจะมีข่าวดีเข้ามานะคะให้คุณได้รับจับต้องกันในช่วงปลายปลายเดือนนะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ค่ะ ดาวความรักกับดาวการเงินของชาวเมษนั้นเป็นดาวดวงเดียวกันนะคะทีนี้พอเวลาที่ดวงการเงินของคุณแย่นะคะก็จะส่งผลให้ดวงความรักของคุณดูแย่พอๆกันเอาล่ะในช่วงเดือนกันยายนนี้แม่หมอแนะนำถ้าเป็นไปได้นะคะก็ควรจะแยกย้ายอยู่กันคนละมุมนะคะต่างคนต่างอยู่นะคะเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่คุยกันนะคะมันก็มักจะทะเลาะมีปากเสียงกันอยู่บ่อยๆได้นะคะและบางคู่นะคะมีโอกาสที่แฟนคุณจะไปหลงเด็กติดเด็กนะคะคนที่อายุน้อยกว่าจะมาแย่งชิงคนรักของคุณก็ได้ส่วนใครที่ยังโสดอยู่นั้นนะคะทุกวันนี้ทั้งปัญหาชีวิตปัญหาส่วนตัวที่มี คุณก็น่าจะเครียดมากอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นแม่หมอไม่แนะนำให้คุณจะต้องปวดใจเพิ่มเพื่อซ้ำเติมตัวเองกันนะคะแต่เอาละอย่างไรก็ตามนะคะ หลัง ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะคะ ดาวศุกร์ก็จะย้ายออกจากตำแหน่งปัญหาและก็อุปสรรคนะคะ ถึงตอนนั้นใครอยากจะง้อแฟน อยากจะชวนแฟนเที่ยวนะคะ หรือว่าอยากจะเปิดหัวใจรักใครสักคนก็อดทนรอนะคะ ปลายปลายเดือนเป็นต้นไป ถือว่าคุณสามารถที่จะทำได้กันนะคะ ในด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวัง ช่วงนี้ชาวเมษจะต้องระวังนะคะ ทรัพย์สินมีค่าจะสูญหายนะคะ เช่นมือถืออาจจะหาย กระเป๋าสตางค์จะหล่นหายก็ได้ ดังนั้นถ้าคุณต้องเดินทางนะคะ บางทีแวะเข้าห้องน้ำ แวะพักผ่อนที่ไหน อาจจะต้องตรวจสอบเช็คข้าวของให้ดี ก่อนที่จะลุกก่อนที่จะเดินทางกันด้วยนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายของคุณในระยะนี้ จะเป็นเรื่องของความเครียดที่สะสม จนทำให้นอนไม่ค่อยหลับนะคะ บางคนก็จะเครียดลงกระเพาะจนอาหารไม่ย่อยก็ได้ประมาณนี้นะคะ สำหรับวันที่อารมณ์ไม่ค่อยดีนะคะ ชีวิตวุ่นวายเจอแต่กับปัญหา จะได้แก่วันที่ สี่ ห้า เก้า สิบ สิบแปดและวันที่ สิบเก้า กันยายนนะคะ สำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่ เสี่ยงทายได้ไพ่ คิงดาบ เด็กถือเหรียญ และคิงเหรียญ ก็เอาละค่ะชาวเมษทั้งหลายคะถึงแม้ว่าในตอนนี้นะคะการโคจรของดวงดาวบนท้องฟ้านั้นจะอยู่ในตำแหน่งที่ไม่สนับสนุนคุณก็จริงอยู่ค่ะแต่สำหรับไพ่ทาโร่นะคะที่แม่หมอเสี่ยงทายขึ้นมาได้นั้นก็ถือว่าจะเป็นไพ่ที่ไม่ได้ให้ความหมายในทางที่ร้ายสักเท่าไหร่นะคะถือว่าคุณก็จะยังมีโชคดีอยู่พอสมควรเอาล่ะแน่นอนนะคะพอเรามีไพ่คิงดาบเข้ามาเป็นใบแรกเนาะก็แปลว่ากันยายนนะคะชาวเมษก็จะมีความเครียดความกดดันเข้ามาและถึงแม้ว่าจะเป็นจังหวะเวลาที่ยากลำบากแค่ไหนแต่สุดท้ายแล้วค่ะคุณก็จะสามารถจัดการกับปัญหาต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะเพราะคิงดาบนั้นก็จะหมายถึงการตัดสินใจที่เด็ดขาดนะคะหมายถึงการที่เจ้าชะตาจะเป็นคนที่มุ่งมั่นไม่ยอมแพ้และก็แน่นอนค่ะว่าเมื่อคุณมีกำลังใจที่เข้มแข็งคุณก็สามารถที่จะประคับประคองพาตัวเองออกมาจากสถานการณ์ที่ยากลำบากได้อย่างแน่นอนส่วนไพ่ใบต่อมานะคะก็เป็นไพ่เด็กถือเหรียญดังนั้นก็แปลว่าความหวังโอกาสยังมีนะคะในการที่จะได้เริ่มต้นอยู่เสมอหลายคนจะได้ลงมือทำอะไรบางอย่างด้วยนะคะและอะไรก็ตามที่คุณตั้งใจสร้างทำอยู่ในตอนนี้จะนำพาสิ่งดีๆมาสู่ตัวคุณในอนาคตนะคะ ขอแค่อดทนนะคะ ขอให้สู้นะคะ และถ้าอยากได้อยากมีอะไรก็ตาม เราต้องลงมือทำก่อนเท่านั้นถึงจะได้มันกลับมา และถึงจะเหนื่อยจะหนักอย่างไรในตอนแรก สุดท้ายปลายทางนั้นเนาะชาวเมษทั้งหลาย มันก็จะแปลเปลี่ยนเป็นความร่ำรวย ความมั่งคั่ง เหมือนกับพระราชานะคะ ที่ถือเหรียญนะคะ ถือเงินก้อนใหญ่ เป็นไพ่ใบสรุปของคุณในเดือนกันยายนนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลด้วยนะคะอ่ะยังไงเนาะแม่หมอรบกวนค่ะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะ หรือหากท่านใดนะคะ ที่คุณใจดีกว่านั้นนะคะ อยากจะช่วยสนับสนุนแม่หมอและทีมงานนะคะ ด้วยการกด Donate Super Thanks หรือจะช่วยกันเขียนคอมเมนต์นะคะ ทักทายให้กำลังใจแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะ ยังไงแม่หมอก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ ที่สละเวลาเนาะเข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่องเลขมงคลกันด้วยนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ